หม่ำเลย
อืม
แซ่บมากค่ะ
กันกันได้
ซ้อนบ่
ดี
อ้า
อื
อึบโอ
ม้
ยหน่อนั่นที่เห็นอะไรวะป้าพี่น้อง ยังอ่อนๆอยู่เลย สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องน้องหมิวสาวลาว Channel พี่น้องมื้อนี้หมิวกะกับพี่สะใภ้จ้าสิพากันไปเลาะเบิ่งหน่อไม้หน่อไม้ไผ่ป่าหรือว่าหน่อไม้กระสะเนาะบ้านเฮาเอิ้นซึ่งว่าฝนตกสองเทื่อแล้ว ตกแห้งอยู่ได้ก็เลยสิพากันไปเลาะเบิ่งมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิมานบ่เนาะป่าหน่อไม้ก็บ่ไกลจากเฮือนปานใดพี่น้องย่างลงมาในหัวนาเฮานี่แหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป้างัวน้อยๆนี่คือเป็นตาแพงแท้เห็นบ่พี่น้องโตน้อยๆอันนี้ตุ้ยอุ้ยอยู่ตุ้ยนุ้ยอยู่เมื่อวานนี่ค่อยๆลงมาจากเขาคุดเนี่ยเขาคุดจุจี้บ่คุดเลยค่ะนี่พี่น้องป่าหน่อไม้เฮาก็ฮอดแล้วเด้อนี่เด้อ
เข้าทางใดก่อน
เข้าทางพี่ก่อนก็ได้ <laughs> พอดีเป็นคอพอดีไม้อันนี้ก็ดีห้าสิไปเคลียร์เบิ่งทางลุ่มมันอ่ะ
ยังไง
อืมเออจนยาวเนาะตัวทางทางลุ่มสายโซเนาะ
ยาวไปเลย นี่
<laughs> ได้แล้วมาแล้วมาแล้วซองแหนง อุปกรณ์เท่ากันมีแต่ถือเสียมกับขู่มา
ไปทางเรือบ้าง
คอยสิเข้าไปเคลียร์เบิ่งอันนี้มัน คือแห้งแล้งแท้เนาะมันอยากแห้งแล้งเนาะ
ประตูอีบันนี้ก็ว่าสิออกเนาะ
อืมตกอีกวันนี้ยันออกอยู่อึบอึบอึบ
ดินหาความมาผุคัก
อืม อืม ถ้าได้มีจักแหนงเลย ถ้าได้มีจักหน่อเลย ไปไปเบิ่งกอไม้เลย
ไปทางใด
โอ้ เขาก็มาเขี่ยคือกันเนาะ เขาแฮ่งมาก่อนเรา อุ๊ย
แม่ก็เลาะหา
ใช่
นี่อืมตัวใหญ่ยาวเติบเลย
สิได้
อืม
อืม งูเห่าก็บ่จักนี่ <laughs> ป๊อ พี่
นี่
คาบงู
อี เดี๋ยว
พี่ หางมันบ่ทรง
ใหญ่เติบเลยนี่เนาะ
อืม งูเห่าคาบงูเห่าแหละอันนี้ค่ะ แถวนี้มันมีงูเห่า ก็คานเข้ามาเบิ่งทางนี้ก่อน อึบ อื้อหือ หน่อไม้ไผ่ป่าเด้อ หน่อไม้กะสะ หาก็ได้สามสี่แหนง หน่อนี่บ่ส่งทันได้ออกพี่น้องเอ้ย หน่อนี่บ่ทันได้มีวี่แววสิแบบว่าสิเกิดเลยนะ เฮาเขี่ยเบิ่งนี่
มันนอกมันคือปุ๋ย
ฮะ
มันนอกมันก็คือปุ๋ย
สิเด้อ ได้แหนงเดียวเท่านั้น อยู่ในนี้ ไปบัดนี้ออกทางเก่า อยู่ที่นี่ได้แหนงเดียวพี่น้อง เข้ามาในในนี่ นี่เดี๋ยวบ่มีบ่แหนง หน่อเราบ่ส่งสิออกดอกเนาะ มันเพราะว่าฝนหากระตกสองเทื่อพี่น้อง ดินก็ ดินก็อ่อนอยู่ แต่ว่ามันบ่ทันได้เปียกค่ะ
เบียร์ผักกันปรุงหลายเนาะ
อืม เดี๋ยวยังสิพาไปเก็บอยู่ข้างทางนั้นค่ะ ป้ากระฟุกก็หากะเกิดคำฝนหากะตกนี่พี่น้อง
บอกตามัน
กระฟุกบ่ทันได้ใหญ่ซ้ำกระฟุกก็ได้ โอ้เพิ่นเข้าไปสระเลยพี่สะใภ้ของฉัน พี่น้องนี่ เขตใดในกินคือกันบ่จ้า อันนี้นะ จักเขาเอิ้นอิหยังอีล้ออีลายบ่แม่นหยังอันนี้นะ
อืม
อ่อนๆเลย ไปนึ่งกินนี่แซ่บแซ่บอันนี้นึ่งกินกับแจ่วปูแจ่วปลาแจ่วกบแจ่วเขียด
หัวมันว่ามันบ่คืออัน
เขาเอิ้นอันอีลอกอีลายบ่แม่นหยังนี่แหละก็บ่แน่ใจคือกัน แถวบ้านไอ้ง่าเด้อเขาเขาเจ้ากิน อันนี้นะมันคล้ายๆแบบมันเกิดคือคล้ายๆแบบหน่อไม้ฝรั่งนี่แหละเห็นดิ
อืม
เนาะเอาไปแกะแล้วเขาก็นึ่ง
เรื่องสุดที่
อุ้ยอุ้ยตัวนี้คักคักอ่ะป้าตัวทางในพุ่นแหงขากบาทเนี่ยเอ้า
หลายเนาะ
เออพอได้เก็บอยู่โอ้
ไปทางใดหลายเทื่อแท้
ไม่ได้ แม่นหานั่นน่ะนะ
เออว่าหางมดแดงไปเลยบ่
อ๋อ เอาไว้เอาออกแม่หมวกเจ้านะหมดแดงในหมวกเธอน่ะพูนมาบูหางหมดแดงบัดนี้พี่น้อง <laughs> เจอแล้วเจอของแท้แล้ว
เจอทาง
เจอทหารแล้วจ้าอันนี้ตึงเวิงอยู่ไปปะ
เด้แหนงมันอันนี้
ใส่
เด้
เออเจ้าตาดีขนาดเออลายแหนงปะโท
เออ
พี่น้องพ่อตะแหนงมานี่นะหน่อบ่พ่อเลยแหนงน่าก็ยาวเลยเนาะ
เขาถึงดูว่า
มันออกแต่แหนงมันเนาะยามนี้เนาะ
อืมเป็นล้อ
ตัวนี้พัดยาวแล้ว
เออหอม
ป้ามันพวมแตกเห็นบ่ตุปุดติปิดอยู่
มีแต่อีกจักหน่อยฝนตกเนาะน้ำมันขอมา
อืม นี่เดี๋ยวมันมีบ่แหนงมาส่งมาปะนี่เข้าไปฮักเอานี่
เจอเห็ดปวกนะคือสิคักเนาะ
เฮ็ดปวกบ่ออกไงนี่
อืม
ตัวนี้ยังสั่นอยู่เนาะ
อืมยังเอาบ่ได้
มีซองแหนงอยู่บ่มีซองแหนงเท่านี้บ่ก่อนี่
ก็ละสองสามแหนง
อืม
ก็ละแหนง
เออแหนงบักใหญ่หนึ่งค่อยเพิ่นบ่เห็นเพิ่นตาดีดีเด้
หาหมดหมด
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน เห็นอีกแล้ว ฮ้อนพี่น้อง เมื่อกี้นี่ม่วนป่าหน่อไม้ออกมา นี่จ้ะ โอ้ยฮ้อนหลายฮ้อนหลาย แค่บ่ส่องเบิ่งจบดีบ่ได้เห็นเลยเนาะ
อืมมัน
มันอยากคือกันกับลำมันเลย
แม่น
เก็บอันนี้ไปนะ จะคล้ายๆคือหน่อไม้ฝรั่ง แหนงหน่อไม้เขาก็ได้เป็นกำละ ฮะฮะฮะ มีบ่นี่กอนี่ ฮ้อนฮ้อน บรรยากาศก็คือฝนสิตกนี่แหละ เพิ่นมักออกตามลำนะ แหนงหน่อไม้ไผ่ป่านี่ หมักเบน อ้า สุกแล้ว พี่น้องมา
ยังนอน
เจอผลไม้ป่าอ้า สุกละจ้า
ตอนไปยังน้อยเอาไปขึ้น
เออ คือการไปเลี้ยงงัวนี่ค่ะ โอ้ย อืม โอ้ย มาพ่อของดีแล้ว อืม แซ่บ เอาเลยก็สุกไวเถอะวะ บ่คำมันต่ำเนาะ เฮาลงมาตั้งแต่โดน ลงมาแบบอัน นี่พี่น้อง อืม ทางน้ำจ้ะ นี่ อึบ หมากดิบมันนี่ตำใช่แม่หมดแดงเด้อแซ่บแซ่บอันนี้สุกแล้วจ้า อืม แซ่บ อืม กินส้มเนาะ หม่ำเลย
อืม
แซ่บมากค่ะ อืม หมากคล้ายๆหมากตากกบเนาะ
เบิ่งเนาะ
แต่ว่า
อืม
รสชาติบ่คือกัน อืม ตอนยังน้อยอะ
ปีนล่ะ
ลงมาหาแถวนี่แหละ เพราะว่ามันมีต้นเบญหลาย อืม
แซ่บ
ปะ
บ่
เมื่อบัดนี้ อืมลักษณะของต้นเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ใบน้อยๆน้อยๆ
ครับ
นี่พี่น้องเออแค่เพิ่นมาพ้อมิวอยู่ใน
เอ้ยมันก็เป็นตาเต้าอยู่หั่นเด้นะสู่
ป่าหน่อไม้เพิ่นกับแหว่หาเพราะว่าทางเที่ยวเมื่อนาเพิ่นเด้ออันนี้เด้อ บ่ได้พ้อกันนานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อืม สบายดีอยู่
แม่นหยังอันนี้
จักแลเฮาเก็บเอานะหั่นแหละ
แม่ บอกว่าอีลอกมันแม่นอันพวกอีเอื้องโอ้ยพวกอีเอื้อง
พักพระงามงามถูกไหม
ผักคะในแสอ้าว
มาที่ไหนหน้าตาอึดเดียว
นี่เอาซับเลยซับเลย
นี่
ผักฮุกสู
เอาเลยบ่นี่
อืมอืม
ก็หัวอีเอื้อง
<laughs>
เออ
อีกสักก้อน
นั่นน่ะ เออเออ ใช่เออ
อ้าว
ข้างในผู้สิได้
ห่าน
อ่านี่
นะสูหน่อไม้หยังอันนี้ ชาวบ้าน
หน่อไม้อัน
โอ้ยหยิบมันงามแล้วเก็บ
อืม จะป้า
<laughs>
เย้ อ่ะ
ไป ได้หนึ่งหน่อพี่น้อง
ให้เงินไปเรียนประมาณนี้เหรอ
อยู่เฮือนถ่าอยู่เฮือน
แล้วบอกมันดินมันชุ่มมันจะออก
ป่าที่มิวมาหานี่เป็นป่าแบบบ่ได้หกเด้อพี่น้องเป็นป่า ป่าเป็นแปลนแบบซี้แหละจ้า วางกอหน่อไม้หลายๆก็สิหกในจักหน่อยหกกอหน่อไม้เนาะ
นอนแล้วบ้านนี่นะ
อ้า พี่น้อง ป้า
นี่แล้ววะ
ดวงดีแล้วบาดนี้ อ่า
เป็นไปได้นี่นะ ไล่ได้นี่
ซับเข้าไปลดแล้ว
<laughs> รับเลยบ่
อืม
เป็นอะไรวะ
นี่เด้อผู้เพิ่นหาหน่อไม้มานะเด้อ
จับไปได้วะ
จับจึบเข้าไปแล้วนะ แบบบ่อันซับแบบอันนั้น
นี่บ่ แบบนี้
เออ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  ฮ่า แต่เดียวว่าสิบ่ได้ซะดอก
อืม
ได้สองหน่อแล้วเนาะ
มาก่อน มันไม่ซ้อนกันบ่ซ้อนกันได้
ซ้อนบ่
ดี
อ้า
อึบโอ้ย
อืม หน่อนั่นที่เฮ็ดแนวใดวะต้องมาเขี่ยข้างนี้บ่วะ
เดี๋ยวนะ
ป้าพี่น้อง ยังอ่อนๆอยู่เลย
ต้องซับอย่างนี้
นี่เพิ่นก็หาหน่ออีกมานหมานเด้อหาเป็นก็ฮอดเหมียวเด้อนี่เด้อ
มันคือมาอันนี้คือค่ะ
อืม
มันสามอันคือบอก
จะต้องมาอยู่ข้างนี่แหละข้อยว่าต้องหาต้องยืนซับเอา มันมีหน่อซ่อนอีกข้างในหน่ออยากซ้ำๆกันนี่แหละพี่น้อง มันแข็งได้
มีสามอันผู้บ่
สามบ่อืมหน่ออ่อน
สองมีแต่พูดมีสอนได้พูดเดยวนี้อ้าเอามิวนี่
ๆสาย
นี่ เอ๊ะ
เออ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 ไม่ใช่เออเออเออ
นี่นี่นี่คือค่ะ
อื
ตั้งอยู่ค่ะ
ม
อ๋อ
พูนพูนพูนอยู่ทางใน
หมดมาแต่ไสวะ
นี่ แต่ว่าหน่อนี่ฮะ ยังอ่อนๆอยู่หน่อน้อยอยู่แต่ว่าอ่อนแฮะหน่อไม้พวมเกิดคอยสิไปยื้อเอาแหนงมันให้ก่อน
อืมอืมได้แล้ว
ได้แล้วบ่
ได้แล้ว
โอ้เดี๋ยวนี้เนาะ
เออ
ทางในพี่น้อง
มันจะไม่มีอีกแล้ว
ตัวนี้หน่อน้อย
ไปหัก
มีอีกบ่หะนะฮะ
มี
โอ้แสดงว่ามันเกิดซ้อนกันเนาะ
อืม
นี่ตัวนี้อ่อนแฮงมีสองหน่อเด้อหน่อนี้นำเอาซับบาด
สับเข้าไปแล้วบ่เนี่ย
อืม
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 นี่
พวกหมดในหัวเพิ่นก็
หมดก็หมดตัวนี้นะเฮ็ดอะไรวะ
ว้าตัวนี้แหละอ่อนคักเนาะ
คืออ่อนแท้
จั่วเข้าไปแล้วไหม
เดี๋ยวสิได้เงาเพิ่นน่ะ
ป้าอืมเออเออหมดก็กินคอยละบาดหาหน่อไม้ต้องมีอุปสรรคหน่อยน้อยนึงบ่น้อยแหละทั้งหมดแดงหมดหยังเลย
เฮ็ดจั่งใดวะ
ได้บ่อืม
อืมอืมหมดกับเพิ่นบัดนี้
อืมหมด
<laughs>
พูด
หมดโฮม
กัดมือกัดมือ หมดก็หุ้มเพิ่นขนาด <laughs> เก็บหมดออกให้น้ำผู้ซับก็ซับไปมีหน้าที่ซับไว้ไว้ได้แล้วบ่
เดี๋ยวหมดหมดหมดอ๋อทุกคนมาอ้อ
ป้าพี่น้อง มาออกมาเร็วๆหมดหมดป้าสะอ่อนได้นอนนี่ขาวอุดจั่วเลย
โอ๊ย ทั้งไห้ ทั้งไห้ทั้งหมดมองนี้ด้วยค่ะ
จักเคลียร์หาเบิ่งดูเป็นบอลนี่นี่ปลายนี่หักเอาไหมเจ้า เออเออเออโอ้ยหมดก็กัดคอ
หลายไม่ได้หมดเนาะ
ผู้อืมอืมผู้แหนงบักยาวๆไปอ้าพี่น้องว่าสิได้แล้วมาได้ในนี่เด้อผู้พี่น้องก่อนี่ถือว่าได้หลายสุดได้ประมาณห้าหกหน่อเลยเนาะ
เอ้ เบิ่นละบ่บ้าง
นี่ค่ะยังยังหน่อนะหน่อน้อยตัวนี้นะคะ
อัน
มีแต่หน่ออ่อนๆเพราะว่าหน่อไม้หากระโปงเนาะ
เด้นี่
ใช่ใช่
นี่พ่ออีกแล้วบ่พออีกแล้วนี่อ้อนอีกแล้วนี่
ป๊า สิได้เด้เบิ่งเบิ่งเขาเอาอันกล้องเข้าไปไหนไหนไหน
อืม เป็นยอดเลยอืม
ป้ามันกินอยู่หั่นแหละผักบุ้งก็ได้งัว
นี่
ป้าอ่อนอีกแล้วเด้อ
อ่อนอ่อนอ่อน
เอาซับบาดนี่
อ่อน
ป้าแม่นได้สิบหน่อแล้วบอกเฮามาก่อนี่เนาะพ่อหน่อนางดีอีกแล้วพี่น้องมาบาดนี้เอาอีกหน่อนี่แล้วก็ขึ้น
นะ เป็นอะไรหมดซ้ำสิกิน
อืมไปหาว่าบักอ้อมป่าหากันมาได้หน่อไม้ในกอนี่เนาะ
อืม
กอนี่แหละออกหลายกว่าหมู่กอถัดไปหาก็ได้จักหน่อสองบ่
สองนอ
ปะบานเบิดแล้วบ่ส่องเบิ่งคักๆดู
เอาไปหามัน
เพิ่นมาหามา
เด้นี่
สิได้อีกแล้วใช่อืมกำลังพ้นเนาะ
เออ
อ่อนอีกได้นี่ตัวนี้กะอืมต้องซับแต่พี่
อืม อ๋ออืมบ่ปานใด
อืมหน่อน้อยอยู่แต่ว่าอ่อนอ่อนอ่อนพี่น้องเด้หน่อไม้เฮาก็ดิได้เต็มขู่จ้าก็เดียวว่าสิบ่ได้แล้วมาพ่อก่อนี่เต็มที่เลยได้ก่อเดียวได้หลายกว่าหมู่ประมาณเจ็ดแปดหน่อนี่แหละจ้าแต่ว่าสำหรับหน่อไม้อันไผ่ป่าหั่นแหละได้แต่แหนงพี่น้องแต่ว่าหน่อไม้นี่มิวก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นซื้อจังใดหั้นนะโอ้ยต้องอยู่นี่ก็คือหมดแดงขาวด้วยจ้า <laughs> กะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องหมิวสาวลาว Channel ในเด้อจ้าบ๊ายบาย